สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อนะคะในเรื่องของรื่นรสสักวานะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้นักเรียนรู้จักความหมายของคำศัพท์ค่ะ และข้อที่สองเพื่อให้นักเรียนรู้จักสำนวนเกี่ยวกับคำพูดค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบทสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนฝึกอ่านบทสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนเป็นทำนองเสนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตน้อมด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอาเอ่ย ค่ะเด็กๆก็ฝึกอ่านให้เป็นทำนองเสนาะกันด้วยนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆได้เลยค่ะ อ่านหลายๆครั้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าคล่องขึ้นนะคะ ในเรื่องของจังหวะและก็ทำนองต่างๆนะคะ นักเรียนเรามาดูความหมายของบทสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนกัน เดี๋ยวเราจะดูไปทีละบรรทัดเลยนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ก็หมายถึงว่าแม้โลกนี้จะมีสิ่งที่หวานอยู่มากมายนะคะ เห็นไหมมีเป็นหมื่นเป็นแสนเลย ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม พจมานคือคำพูดนะคะ เขาก็บอกว่าแต่ก็ไม่มีอะไรจะเทียบกับความคำหวานได้นะคะ พจมานที่หวานหอมก็คือคำพูดที่มันหวานนั่นเองนะคะ กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม ประเทียบก็คือการเปรียบนะคะ พยอม พยอมเนี่ยเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ดอกของมันเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราก็หมายถึงว่าคำพูดของคนเนี่ยเปรียบเหมือนดอกไม้นะคะ อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม อ่าเขาก็บอกว่าหมายถึงคำพูดเนี่ยสามารถโน้มน้าวจิตใจของคนได้นะคะ แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม หยามนี่ก็คือการดูหมิ่นดูถูกเนาะ หากคำพูดนั้นเป็นคำพูดดูหมิ่นหรือคำพูดไม่ดีนะคะ ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม เหมือนกับความขมของบอระเพ็ดเลย ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ หมายถึงว่าใครก็ตามนะ ถ้าได้ยินเนี่ยก็จะไม่สบอารมณ์เลย ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย หมายความว่าเมื่อใครได้ยินนะ คนก็จะไม่ชอบเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่อยากพูดด้วยนะคะ บทสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนนะคะ ก็จะเป็นบทสักวาที่สอนให้คนรู้จักการพูดที่ไพเราะ ถนอมใจคนฟัง เคารพและให้เกียรติผู้ฟังนะคะ เราจะไม่พูดจาว่าร้ายหรือติฉินนินทาผู้อื่นค่ะ ต่อไปเรามารู้จักคำค่ะ เริ่มจากคำที่บอกรสกันก่อนนะคะ บอกรสหมายถึงรสชาตินะคะ ก็จะมีอยู่สี่คำด้วยกันก็คือเปรี้ยว หวาน มัน เค็มนะคะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าอะไรที่มีรสชาติเช่นนั้นอะอะไรที่มีรสเปรี้ยว อะไรที่มีรสหวาน อะไรที่มีรสมัน และอะไรที่มีรสเค็มอ่ะนักเรียนตอบได้ไหมคะ อย่างเปรี้ยวก็อย่างเช่น อะไร มะนาว ส้ม นะ น้ำหวานก็คืออะไรคะ อาจจะเป็นน้ำเชื่อม น้ำตาล น้ำอ้อย ใช่ไหมคะ อ่า มันล่ะ อาจจะเป็น เอ่อ เป็นเผือกไหมคะ รสชาติแบบมันๆ อะไรแบบนี้เนาะ นักเรียนก็อาจจะมีสิ่งอื่น อาหารอื่นที่นักเรียนทานเข้าไปแล้วนักเรียนรู้สึกว่ามันมีรสมันเนาะ นักเรียนอาจจะ คิดอันอื่นเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามันจะมีเยอะมากเนาะ อ่า ส่วนเค็มนี่อะไรบ้างที่มีรสเค็ม น้ำปลา เกลือ นะ อ่า ส่วนคำที่บอกกลิ่นนะคะ กลิ่นนะคะก็จะบอกได้ว่าหอม เหม็น ฉุน คาวนะคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าอะไรที่มีกลิ่นแบบนั้น หอมเช่นอะไรคะ ความหอม อย่างเช่นดอกไม้เนาะ น้ำหอมนะคะ และอะไรที่ มีกลิ่นเหม็น อาจจะเป็นอะไรคะ กลิ่นขยะใช่ไหมคะ ขยะหรือว่า ของที่มันเน่าเสียมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นเนาะ อ่า ฉุน ฉุนใน อ่า ฉุนในที่นี้อาจจะเป็น เอ่อ ฉุนกลิ่นอะไรคะ กับข้าว เวลาที่คุณแม่ทำกับข้าว นักเรียนเคยได้กลิ่นฉุนไหม เวลาที่นักเรียนได้กลิ่นฉุน นักเรียน บางทีนักเรียนก็จะจามเนาะ อ่า พอไปกลิ่นคาวก็อาจจะเป็นเอ่ออย่างคาวของอย่างเช่นปลาของสัตว์นะคะ ปลาที่เวลาเราจะเอามาทำกับข้าวใช่ไหมก่อนทำกับข้าวเนี่ยมันก็จะเป็นของสดแล้วมันก็จะมีกลิ่นคาวเนาะ ต่อไปนะคะอ่านตัวอย่างและคิดเปรียบเทียบเพิ่มเติม อ่าตัวอย่างแรกคือเบาเหมือนนุ่น เบาเหมือนนุ่นเขาเปรียบเทียบความเบาว่าเบาเหมือนกับนุ่นเลยนุ่นมันก็จะมีลักษณะเป็นปุยๆสีขาวๆใช่ไหมมันจะเบามากเลยเขาก็เปรียบว่าความเบาเนี่ยมันเบาเหมือนนุ่น อ่าสวยราวนางฟ้าความสวยเนี่ยราวเหมือนกับอะไรเลยนางฟ้านะคะแล้วก็วิ่งเร็วดังลมพัดเห็นไหมคะเขาใช้ คำว่าเหมือนคำว่าราวและคำว่าดังเนี่ยในการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปนักเรียนลองคิดเพิ่มเติมสิว่าเราเราจะมีคำอะไรที่มันคิดเปรียบเทียบเพิ่มเติมโดยใช้คำว่าเหมือน อ่าคุณครู ใช้คำว่าหนักหนักเหมือนอะไรดีคะนักเรียน หนักเหมือน หินนั่นเองและคำว่าราวล่ะ อ่ะขาวราวอะไรคะสีขาวอะไรบ้างสีขาวลูก สีขาวราวสำลีอ่ะต่อไปเราจะใช้คำว่าดังนะคะ คิ้วโก่งดังอะไรคะ ดังวงเดือนนะคะดังวงเดือนวงเดือนนักเรียน เอ่อเดือนเนี่ยก็คือ พระจันทร์ใช่ไหมคะวงเดือนก็คือเป็นโค้งโค้งของพระจันทร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะชวนอ่านชวนร้องอ่านสำนวนเกี่ยวกับคำพูดนะคะ อ่าสำนวนแรกนะคะปากกล้าปากกล้าเนี่ยก็จะมีความหมายว่าการพูดจาที่ไม่เกรงกลัวใครเลยปากกล้าเลยนะคะต่อไปปากเบาปากเบาจะหมายความว่าพูดได้เร็วพูดโดยไม่ยั้งคิดเลยนะคะ ต่อไปปากเปล่าค่ะปากเปล่าหมายถึงพูดโดยไม่ดูหนังสือเลย ต่อไปปากโป้งก็หมายความว่าชอบพูดเปิดเผยในสิ่งที่ไม่สมควรพูดเปิดเผยนะคะ และสุดท้ายค่ะปากหวานหมายความว่าพูดจาไพเราะอ่อนหวานแต่อาจไม่จริงใจนั่นเองค่ะ ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูคำศัพท์นะคะคำศัพท์ ในบทนี้นะคะคำแรกคือคำว่ากฐินนะอ่านว่ากฐินแบบนี้นะเวลาเขียนคำอ่านกฐินก็คือชื่อพิธีทางศาสนา ที่ชาวพุทธถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบสามเดือนพิธีนี้กระทำเป็นประจำทุกปีระหว่างแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะ นักเรียนเคยเคยไปทำบุญทอดกฐินไหมคะอ่านะเราก็คือพิธีทางศาสนานี่เองนะคะ ต่อไปคำว่ากระบุงกระบุงคือภาชนะสานทึบ รูปทรงกลมสูงแข็งแรงก้นเป็นสี่เหลี่ยมสานทึบหมายถึงว่าเวลาเขาสานเสร็จมันจะไม่มีช่องโหว่ๆเป็นรูเลยมันจะทึบไปเลยนะคะ กระมน กระมนคือใจนะคะหมายถึงใจนั่นเอง ต่อไปคำว่าเข็ดขยาดค่ะเข็ดขยาดเขียนคำอ่านแบบนี้นะคะเข็ดขยาดเข็ดขยาดก็คือกลัวมากจนไม่กล้าทำอย่างเดิมอีกเข็ดขยาดไปเลยนะคะ คำว่าชิวหาชิวหาก็คือคำว่าลิ้นค่ะ คำว่าดุว่าวดุว่าวคือชื่อนกรูปร่างคล้ายกา ร้องเสียงดัง กาว่าวกาว่าวนักเรียนเคยได้ยินไหมเคยได้ยินเวลานกร้องไหมคะแถวบ้านคุณครูก็จะมีนกแบบนี้เหมือนกันนกดูว่าวจะร้องกาว่าวกาว่าวนะคะเขาก็จึงมีชื่อเรียกว่ากาว่าวหรือดุว่าวนั่นเองนะคะเรียกชื่อตามเสียงร้องของมัน ต่อไปคำว่าตะลิ่งค่ะเขียนคำอ่านแบบนี้นะคะตะลิ่ง นะตะลิ่งคือส่วนของฝั่งที่ไม่ลาดริมแม่น้ำลำคลองนะคะ ค่ะคำว่าตะเลิดนะคะเขียนแบบนี้นะคะตะเลิดก็คือการหนีกระเจิดกระเจิงไปเลยนะคะประเทียบหมายถึงการเปรียบหรือการเทียบนั่นเองพจมานอ่านว่าพจมานแบบนี้นะเขียนคำอ่านแบบนี้นะคะพจมาน หมายถึงคำพูดค่ะพยอมคือชื่อต้นไม้ขนาดใหญ่ดอกสีขาวมีกลิ่นหอมนะคะส่วนคำว่าเพลงฉ่อยเพลงฉ่อยคือชื่อเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะชายหญิงนิยมร้องโต้ตอบกันไปมาเมื่อร้องจบนะคะลูกคู่ก็จะร้องรับพร้อมกันนะโดยจะมีท่อนร้องของเขานะ คำนี้ค่ะ คำว่าเมิน เมินคือการเบือนหน้าเสียไม่ดูไม่แลนะคะ คำว่าระอา หมายถึงเบื่อหน่าย รำคาญ หรือหมดกำลังใจเพราะถูกรบกวน ส่วนคำต่อไปค่ะ สกุณา อ่านว่าสกุณาแบบนี้นะคะ สกุณาก็คือนกนั่นเองค่ะ หยาม หยามคือดูถูก ดูหมิ่นนะคะ ดูถูกหรือดูหมิ่นนั่นเอง อ่า และคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่าหาว หาวหมายถึงท้องฟ้านะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะคะ นักเรียนเวลาส่งคุณครูส่งมาเพียงหน้า หกสิบสอง หน้าเดียวนะคะ บทอ่านหน้า หกสิบเอ็ด ไม่ต้องส่งมานะคะ อ่าหน้า หกสิบเอ็ด เนี่ยเขาให้อ่านบทสักวาแล้วหาคำเติมตรงกับความหมายนะคะ มันจะต่อเนื่องกันหน้า หกสิบเอ็ด กับ หกสิบสอง นะคะ นักเรียนก็จะต้องอ่านบทสักวานะ แล้วก็นำคำไปเติมนะคะ ให้ตรงความหมายกับที่เขากำหนดมาให้นะคะ หมายถึงเปรียบเทียบ นักเรียนก็ต้องไปดูว่าคำไหนล่ะ มันหมายถึงคำว่าเปรียบเทียบ หมายถึงอะไรคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำไหน อ่า ก็คือคำว่าประเทียบนั่นเองค่ะ อ่า นักเรียนก็เขียนให้ตรงช่องเลยนะคะ ต่อไปหมายถึงไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ดอกสีขาวมีกลิ่นหอม ก็คืออะไร อะไรนะคะ อ่า คือพยอมนั่นเองค่ะ ต่อไปหมายถึงเบือนหน้าเสียไม่ดูไม่แล เบือนหน้าเสียไม่ดูไม่แลก็คือเมินนะคะ อ่า และสุดท้ายค่ะ หมายถึงเบื่อหน่ายรำคาญ หรือหมดกำลังใจเพราะถูกรบกวนก็คือ ระอาค่ะ นักเรียนก็เติมให้ตรงช่องเลยนะคะ วันนี้มีน้อยเดียวนะคะ มีนิดเดียวมีแค่สี่ข้อนี้แหละนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ